รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน นี่คือรายการศาสนาหน้าที่เราชาวกศนค่ะ กลับมาพบกับครูออยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพบกันในตอนที่สองแล้วนะคะ หลังจากที่นักศึกษาได้เรียนรู้กันไปในตอนที่หนึ่งนักศึกษาคงจะได้กลับไปทบทวนกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันในรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมือง ระดับประถมศึกษาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ ครูออยจะขอแนะนำกิจกรรมที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้ผ่านรายการค่ะ โดยนักศึกษาจะต้องเรียนรู้กับคุณครู หลังจากนั้นก่อนที่จะจบรายการ นักศึกษาจะต้องทำแบบทดสอบหลังเรียน เพื่อดูว่านักศึกษามีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนค่ะ นักศึกษาคงจะพอเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้ค่ะ นักศึกษาจะได้พบกับคุณครูวนิสาพวงสุข หรือคุณครูตูน จากกศนอำเภอวัดสิงห์สำนักงานกศนจังหวัดชัยนาทค่ะ นักศึกษาคงพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับครูตูนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนครูชื่อครูตูนะคะวันนี้สาพงสุขนะคะวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องหลักธรรมของศาสนาต่างๆอยู่ในรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมืองระดับชั้นประถมศึกษานะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้นะคะครูจะทำความเข้าใจกับนักศึกษาก่อนว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดเสรีในเรื่องการนับถือศาสนาประชาชนจึงสามารถนับถือศาสนาได้ตามความสมัครใจของตนเอง โดยในประเทศไทยส่วนใหญ่ประชาชนนับถือศาสนาพุทธรองลงมาศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ และศาสนาพราหมณ์ฮินดู แต่ละศาสนามีคำสอนที่แตกต่างกัน นักศึกษารู้ไหมคะว่าแต่ละศาสนามีความสอดคล้องกันในเรื่องการละเว้นการทำชั่ว เรามาดูกันว่าหลักธรรมของศาสนาต่างๆ ประกอบด้วยอะไรบ้าง ถ้านักศึกษาพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้พร้อมกันค่ะ
ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักศึกษา นักศึกษาจะได้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เรามาเริ่มเรียนหลักธรรมของศาสนาพุทธกันเลยค่ะ เบญจศีลนะคะ แปลว่าข้อห้ามห้าประการ เป็นข้อปฏิบัติสำหรับชาวพุทธ ข้อหนึ่งนะคะ เว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต โดยไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันค่ะ สองนะคะ เว้นจากการลักทรัพย์ โดยที่เราไม่นำของผู้อื่นมาเป็นของตนเองค่ะ สามนะคะ เว้นจากการประพฤติผิดของคู่ครองและของรักของผู้อื่นค่ะ สี่นะคะ เว้นจากการพูดเท็จ พูดปด พูดโกหก พูดใส่ร้ายผู้อื่นค่ะ ห้านะคะ เว้นจากการดื่มสุรา ของมึนเมา และสิ่งเสพติดค่ะ
เบญจศีลเป็นบรรทัดสำหรับให้คนทำความดี เหมือนคนเริ่มหัดเขียนหนังสือต้องอาศัยเส้นบรรทัดเป็นหลักในการเขียน พอชำนาญแล้วก็ไม่ต้องพึ่งเส้นบรรทัดอีก คนทำความดีก็เหมือนกัน ต้องอาศัยศีลเป็นเส้นบรรทัดในการทำความดี ถ้าไม่ได้ยึดถืออะไรเป็นหลักประพฤติปฏิบัติ ใจก็จะไม่มั่นคง การจะรักษาศีลให้บริบูรณ์ต้องประพฤติเบญจธรรมควบคู่กันไปด้วยนะครับ สมเด็จพระญาณสังวร เจริญ สุวัฒนมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงนิพนธ์ความสำคัญของศีลไว้ ขออัญเชิญเนื้อหาบางตอนมาแสดงดังนี้ค่ะ ศีลเป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับความประพฤติของคน เพื่อให้อยู่ร่วมกันเป็นปกติสุข และเป็นระเบียบเรียบร้อย ข้อกำหนดเกี่ยวกับความประพฤติดังกล่าว ย่อมมีในทุกศาสนา โดยมากมักจะบัญญัติเป็นข้องดเว้น เช่น ศีลห้า ในพระพุทธศาสนาบัญญัติไว้ว่า เว้นจากการปลงชีวิตสัตว์ เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการดื่มน้ำเมาอันเป็นเหตุให้เกิดความประมาท โดยมีเหตุผลในการบัญญัติศีลข้อที่หนึ่ง เพื่อรักษาความยุติธรรม ให้นำใจเขามาใส่ใจเรา หรือนำใจเราไปใส่ใจเขา ว่าสัตว์ทั้งหลายต่างก็รักตัวกลัวตายเช่นเดียวกับเรา ศีลข้อที่สอง เพื่อให้เคารพในสิทธิแห่งทรัพย์สินของกันและกัน ศีลข้อที่สาม เพื่อให้นับถือในวงศกุลของกันและกัน ศีลข้อที่สี่ เพื่อให้รักษาประโยชน์ของกันและกันด้วยความจริงใจ ศีลข้อที่ห้า เพื่อมิให้ประมาทขาดสติสัมปชัญญะ การประพฤติตามสิกขาบทที่ทรงบัญญัติว่าสิ่งนี้ควรทำและการไม่ล่วงละเมิดสิกขาบทที่ทรงห้ามว่าสิ่งนี้ไม่ควรทำ ชื่อว่าศีล ศีลนั้นโดยพยัญชนะแปลว่าความปกติ มีความหมายสองอย่างคือ หนึ่ง ความที่กิริยาทางกายและวาจาเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยเว้นจากการกระทำและคำพูด อันทำให้ตนเองและผู้อื่นได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน สอง ความรองรับโดยความเป็นที่ตั้งอาศัยของกุศลธรรมทั้งหลาย เบญจศีลนี้ปรากฏในคัมภีร์อปาทานและคัมภีร์พุทธวงศ์ในพระไตรปิฎกเรียกว่าสิกขาบท หมายถึงข้อปฏิบัติในการฝึกตน เมื่อบุคคลปฏิบัติตามสิกขาบทดังกล่าวแล้ว ได้ชื่อว่าผู้มีศีล ต่อมาชั้นหลังมีชื่อเรียกเพิ่มขึ้นว่านิจศีล หมายถึงศีลที่คฤหัสถ์ควรรักษาเป็นประจำ และเรียกว่ามนุษยธรรม หมายถึงธรรมสำหรับมนุษย์ก็ได้ ข้อปฏิบัติทำคนให้เป็นมนุษย์สมบูรณ์ก็ได้ ข้อปฏิบัติทำให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ได้ การศึกษาเรื่องเบญจศีลในชั้นนี้ เพื่อให้ผู้ศึกษาได้เข้าใจเนื้อหาสาระของเบญจศีล ซึ่งเป็นศีลระดับพื้นฐานในการดำเนินชีวิตของบุคคลทั่วไป และใช้เป็นแนวทางในการรักษาศีลให้ถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ควรทราบศีลห้าสิกขาบทก่อนคือ หนึ่ง ปาณาติปาตา เวรมณี เจตนางดเว้นจากการฆ่าสัตว์ สอง อทินนาทานา เวรมณี เจตนางดเว้นจากการลักทรัพย์ สาม กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี เจตนางดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม สี่ มุสาวาทา เวรมณี เจตนางดเว้นจากการพูดเท็จ ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี เจตนางดเว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท
เบญจธรรมนะคะ แปลว่าข้อปฏิบัติห้าประการ ที่เรานำไปปรับใช้และควบคู่กับเบญจศีลห้าข้อค่ะ ความเมตตากรุณาและความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข ปราศจากทุกข์ ใช้ควบคู่ไปกับศีลข้อที่หนึ่งค่ะ สองนะคะ การเลี้ยงชีพโดยสุจริต ใช้ควบคู่ไปกับศีลข้อที่สองค่ะ สามนะคะ การพูดความจริง ใช้ไปกับศีลข้อที่สี่ คือเว้นจากการพูดเท็จค่ะ สี่นะคะความสันโดษในคู่ครองและของรักควบคู่ไปกับศีลข้อที่สามค่ะ ห้านะคะ ความมีสติสัมปชัญญะ ใช้ควบคู่ไปกับศีลข้อที่ห้า คือเว้นจากการดื่มสุราของมึนเมาและสิ่งเสพติดค่ะ คฤหัสถธรรมนะคะ คือหลักธรรมของผู้ครองเรือน มีสี่ประการนะคะ
หนึ่ง สัจจะคือความจริงใจต่อกัน ซื่อสัตย์ต่อกัน ซึ่งเป็นพื้นฐานแห่งการครองเรือนค่ะ สองนะคะ ธรรมะ คือการข่มใจ รู้จักปรับปรุงตนเอง สามนะคะ ขันติ คือมีความอดทนต่อความยากลำบาก สี่นะคะ จาคะ คือรู้จักเสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจต่อกันค่ะ พรหมวิหารสี่นะคะ หมายถึงธรรมประจำใจอันประเสริฐสี่ประการค่ะ หนึ่งนะคะ เมตตา คือความรัก ความปรารถนาให้เขามีความสุข สองนะคะ กรุณา คือความสงสาร คิดที่จะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ สามนะคะ มุทิตา คือความพอยินดี เมื่อผู้อื่นได้ดีค่ะ สี่ อุเบกขา คือความวางเฉย ปราศจากความลำเอียงค่ะ
พรหมวิหาร แปลว่า ธรรมอันเป็นเครื่องอยู่ของพรหม คือผู้ประเสริฐ หรือผู้ใหญ่ หมายถึง ธรรมเป็นหลักประจำใจของผู้ประเสริฐ ธรรมที่ผู้ใหญ่พึงประพฤติ เป็นธรรมที่กระตุ้นให้ผู้เป็นใหญ่ สงเคราะห์ อนุเคราะห์ผู้น้อย มีสี่อย่าง คือ หนึ่ง เมตตา ความรักใคร่ ปรารถนาจะให้เป็นสุข หมายถึง ความรักที่ปราศจากความกำหนัด ยินดี ปรารถนาให้ผู้อื่นและสัตว์อื่นมีความสุขความเจริญ อย่างเช่น การที่เราให้ความเป็นมิตรกับเพื่อน ไม่คิดเบียดเบียนให้เขาเป็นทุกข์ และอยากเห็นเขามีความสุข สอง กรุณา ความสงสาร คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ หมายถึง ความหวั่นใจ เมื่อเห็นผู้อื่นและสัตว์อื่นได้รับทุกข์ร้อน คิดจะช่วยปลดเปลื้องจากความทุกข์ อย่างเช่น การที่นุชรู้ว่าตัวเองเก่งวิชาเลขมากกว่าเพื่อนๆ สามารถช่วยอธิบายให้เพื่อนเข้าใจได้ เมื่อเพื่อนต้องการความช่วยเหลือ เราก็สละเวลาช่วยถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อน มีความเข้าใจมากขึ้น สาม มุทิตา ความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี หมายถึง ความดีใจ ความเบิกบานใจ มีจิตผ่องใสบันเทิง เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีมีสุข ได้รับความสำเร็จเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไป อย่างเช่น การที่นุชช่วยติวหนังสือให้เพื่อน และเพื่อนทำข้อสอบได้คะแนนดี หรือได้คะแนนสูงกว่าเรา เราก็จะดีใจไปกับความสำเร็จของเพื่อน ไม่ใช่อิจฉา ถ้าเพื่อนได้ดีกว่าเรา
ถ้าเพื่อนสอบผ่านหนูคงดีใจมากเลยล่ะค่ะ แล้วพรหมวิหารข้อสุดท้ายคืออะไรคะคุณครู
สี่ อุเบกขา ความวางเฉย ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ หมายถึง ความวางใจเป็นกลาง โดยพิจารณาว่า สัตว์ทั้งหลาย มีกรรมเป็นของตน ผู้ทำกรรมดี ย่อมได้รับผลดี ผู้ทำกรรมชั่ว ย่อมได้รับผลชั่ว ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ เมื่อผู้อื่น ถึงความวิบัตินั้นๆ ไหน ลองทวนให้ครูฟังซิว่า พรหมวิหารสี่มีอะไรบ้าง
สบายมากค่ะคุณครู พรหมวิหารสี่ได้แก่ หนึ่ง เมตตา ความรักใคร่ ปรารถนาจะให้เป็นสุข สอง กรุณา ความสงสารคิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ สาม มุทิตา ความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี สี่ อุเบกขา ความวางเฉย ไม่ดีใจไม่เสียใจ เมื่อผู้อื่นถึงความวิบัติ
เก่งมาก พรหมวิหารสี่อย่างนี้ ควรเจริญต่างเวลากันตามความเหมาะสม คือ เมตตา ควรเจริญในเวลาปกติทั่วไป กรุณา ควรเจริญเมื่อเห็นผู้อื่นได้รับความทุกข์ มุทิตา ควรเจริญเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี อุเบกขา ควรเจริญเมื่อเห็นผู้อื่นถึงความวิบัติอันสมควรแก่กรรมที่เขาได้ทำไว้ ธรรมทั้งสี่อย่างนี้ที่แผ่ไปโดยจำเพาะเจาะจงตัว จัดเป็นพรหมวิหาร ส่วนที่แผ่ไปโดยไม่จำเพาะเจาะจงตัว ไม่มีจำกัดจำนวน ไม่มีประมาณ ไม่มีเขตแดน จัดเป็นอัปปมัญญา แปลว่า ภาวนา มีสัตว์หาประมาณไม่ได้เป็นอารมณ์
อิทธิบาทสี่หมายถึงคุณธรรมที่ทำให้บรรลุความสำเร็จแบ่งออกเป็นสี่ประการนะคะ หนึ่ง ฉันทะคือความพอใจในกิจการงานที่ต้องการกระทำให้บรรลุถึงความสำเร็จ สอง นะคะ วิริยะคือความเพียรพยายาม ความอดทน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในการทำงานนะคะ สาม จิตตะ คือการตั้งใจแน่วแน่ในการทำงานโดยเอาใจใส่ มันตัวตาดูแลงานนั้นๆนะคะ สี่ วิมังสา คือการไตร่ตรองพิจารณาโดยใช้ปัญญาพิจารณาหาเหตุผล
อิทธิบาท หมายถึงทางให้ถึงความสำเร็จ เป็นคุณธรรมที่นำบุคคลให้ถึงสิ่งที่ต้องประสงค์ มีสี่อย่าง คือ หนึ่ง ฉันทะ พอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น หมายถึงพอใจในหน้าที่การงานที่ทำ เช่น นักเรียนรักการเรียน ครูรักการสอนเป็นต้น สอง วิริยะ เพียรประกอบสิ่งนั้น หมายถึงเพียรพยายาม กล้าที่จะลงมือทำ ขยันทำการงาน หรือขยันทำความดี สาม จิตตะ เอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้น ไม่วางธุระ หมายถึง เอาใจใส่ในงานที่ทำ ทำงานด้วยความตั้งใจ จดจ่อกับงานที่ทำ ไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่าน เลื่อนลอย ไม่ทอดทิ้งการงาน และอิทธิบาทข้อสุดท้าย คือ สี่ วิมังสา มันตริตรอง พิจารณาเหตุผลในสิ่งนั้น หมายถึง การใช้ปัญญา พิจารณาอุบาย คือวิธีการที่จะทำงานให้สำเร็จ และอบาย คือเหตุแห่งความเสื่อมของการงาน ไหน ทวนให้ครูฟังอีกทีสิว่าอิทธิบาทสี่คืออะไร มีอะไรบ้าง ได้เลยครับ อิทธิบาทคือทางให้ถึงความสำเร็จมีสี่อย่าง หนึ่ง ฉันทะ พอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น สอง วิริยะ เพียรประกอบสิ่งนั้น สาม จิตตะ เอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นไม่วางธุระ สี่ วิมังสา มันตริตรองพิจารณาเหตุผลในสิ่งนั้น
สังหวัตถุสี่หมายถึงคุณธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจมีสี่ประการคือ หนึ่ง ทาน คือการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สอง ปิยวาจา คือการพูดจาไพเราะจริงใจมีประโยชน์ต่อเพื่อน สาม อัตถจริยา คือการประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น สี่ สมานตตา คือการวางตัวเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
สังคหวัตถุ แปลว่า ธรรม เครื่องยึดเหนี่ยว หมายถึง หลักธรรม เครื่องสงเคราะห์กันและกัน สำหรับยึดเหนี่ยวใจบุคคลอื่นไว้ได้ มีสี่อย่าง คือ หนึ่ง ทาน คือการให้ หมายถึง การแบ่งปันสิ่งของของตน ให้แก่ผู้อื่น ด้วยจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สอง ปิยวาจา คือเจรจาวาจาเป็นที่รัก หมายถึงการกล่าวคำสุภาพ ไพเราะ อ่อนหวาน สมานสามัคคี สาม อัตถจริยา คือความประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น หมายถึงการบำเพ็ญตนให้เป็นคนที่มีประโยชน์ต่อผู้อื่น ขวนขวายช่วยเหลือกิจธุระของผู้อื่น โดยไม่นิ่งดูดาย ช่วยบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ของสังคม ตลอดถึงช่วยแก้ไขปรับปรุง ส่งเสริมผู้อื่นในทางจริยธรรม เพื่อแสดงอัธยาศัยไมตรีอันน่ารักน่านับถือ สี่ สมานัตตตา คือความเป็นผู้วางตนได้เหมาะสม ทำตนเสมอต้นเสมอปลาย ปฏิบัติสม่ำเสมอกันในคนทั่วไปโดยไม่ถือตัว คือไม่หยิ่งจองหองเมื่อได้ดีมีฐานะ และไม่ปล่อยตัว คือไม่ประพฤติตัวต่ำต้อยน้อยหน้าลงมาจนเกินงาม มีส่วนร่วมรับรู้ ร่วมแก้ไข ทั้งในเรื่องสุขหรือทุกข์ ตลอดจนวางตนเหมาะแก่ฐานะ ภาวะ บุคคล เหตุการณ์และสิ่งแวดล้อม ถูกต้องตามธรรมในแต่ละกรณี
หลักธรรมต่อไปนะคะ คือหลักธรรมของศาสนาอิสลามค่ะ หลักคำสอนของศาสนาอิสลามประกอบด้วยหกประการ คือ หนึ่ง ศรัทธาต่อพระอัลเลาะห์โดยเชื่อในพระอัลเลาะห์เพียงคนเดียว ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระอัลเลาะห์ สอง ศรัทธาในเทพบริวารของพระอัลเลาะห์ คือวิญญาณที่มองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้ เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า สาม ศรัทธาในพระคัมภีร์อัลกุรอาน ศาสนาอิสลามเชื่อว่าพระเจ้าประทานคัมภีร์แก่มนุษย์โดยผ่านศาสดาต่างๆตามความเหมาะสม สี่ ศรัทธาต่อศาสนทูตหรือบรรดาศาสดาต่างๆ ห้า ศรัทธาในวันพิพากษา โดยเชื่อว่าในวันสิ้นโลกสรรพสิ่งทั้งปวงจะดับสูญ แล้วทุกสิ่งจะฟื้นคืนชีพใหม่เพื่อรับฟังคำพิพากษาจากพระอัลเลาะห์ หก ศรัทธาในกฎสภาวะของพระเจ้า โดยเชื่อว่าในกฎสภาวะ ซึ่งเป็นระเบียบอันรัดกุมที่พระอัลเลาะห์ทรงกำหนดไว้ให้แก่มนุษย์และโลก หนึ่ง การปฏิญาณตน ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นนอกจากพระอัลเลาะห์และมูฮัมหมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์ สอง การละหมาดคือการแสดงความเคารพต่อพระเจ้าทั้งทางร่างกายและจิตใจ เป็นการนมัสการขอบคุณ ขอขมา ขอพร และสรรเสริญพระเจ้า การถือศีลอดหมายถึงการละเว้นจากการบริโภคอาหารเครื่องดื่ม การร่วมสังวาส การเสพความสำราญต่างๆ ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตก สี่ นะคะ การบริจาคซะกาตหมายถึงการบริจาคทรัพย์ ทรัพย์นี้จะไปช่วยเหลือคนอนาถา เด็กกำพร้า และคนขัดสนค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะนักศึกษา ห้า การประกอบพิธีฮัจญ์หมายถึงการเดินทางไปประกอบศาสนกิจที่นครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย ค่ะนักศึกษาเนื้อหาที่จะเรียนต่อไปนะคะ เรื่องหลักธรรมของศาสนาคริสต์ค่ะ ศาสนาคริสต์นะคะ นักศึกษามีหลักบัญญัติ สิบ ประการด้วยกัน ข้อหนึ่งนะคะ นักศึกษาจงนมัสการพระเจ้าเพียงองค์เดียว อย่าเคารพรูปบูชาอื่น ข้อสองนะคะ อย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่สมเหตุสมผล ข้อสามนะคะ จงถือวันพระเจ้าเป็นวันอันศักดิ์สิทธิ์ ข้อสี่ จงนับถือบิดามารดา กตัญญูต่อพ่อแม่ เชื่อฟังพ่อแม่ ห้านะคะ อย่าฆ่าคน ไม่ทำร้ายผู้อื่น ข้อหกนะคะ อย่าผิดประเวณี ผิดคู่ครองคนอื่น ค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ นักศึกษา อย่าลักทรัพย์ ข้อแปด อย่าใส่ความนินทา ใส่ร้ายผู้อื่น ว่าร้ายผู้อื่น ข้อเก้านะคะ อย่าคิดมิชอบ คิดแต่สิ่งที่ดี ข้อสิบ อย่ามีความโลภในสิ่งของผู้อื่น โดยเอาของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองค่ะ ศาสนาต่อไปนะคะ เป็นหลักธรรมคำสอนของศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นคำสอนของเฉพาะกลุ่มแต่ละวรรณะ แต่มีหน้าที่มีหลักสำคัญ สิบ ประการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทริติ คือความมั่นคง ความกล้า สอง กัสมา คือความอดทน อดกลั้น และก็สามนะคะ นักศึกษา ธรรมะ คือความข่มใจ แล้วก็สี่ อัสเตยะ คือความไม่ลักขโมย ห้า เสาจะ การกระทำตนให้บริสุทธิ์ทั้งกายและใจค่ะ ข้อหกนะคะ อินทรียนิครหะ คือการระงับอินทรีย์ทั้งสิบ เจ็ดนะคะ ที คือปัญญา สติ ความมั่นคง และแปดนะคะนักศึกษา วิทยา คือความรู้ทางปรัชญา เก้า สัตยะ คือความซื่อตรง และอันสุดท้ายนะคะนักศึกษา อโกทะ คือความโกรธ รู้จักทำให้จิตใจสงบ จากที่นักศึกษาได้เรียนรู้หลักธรรมของศาสนาต่างๆกันไปแล้วนะคะ ครูก็ขอจะสรุปเนื้อหาดังนี้นะคะ ว่าหลักธรรมของศาสนา ทุกศาสนามีคำสอนที่เน้นการปฏิบัติตนต่อตนเอง ต่อสังคม และต่อครอบครัว ที่มุ่งเน้นให้เป็นคนดี ละเว้นการทำชั่ว เป็นแบบอย่างที่ดี และอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม และการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคม สำหรับวันนี้ครูขอให้นักศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม และทำใบงานกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
แล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักศึกษา หลังจากที่ได้เรียนรู้กับครูตูนไป ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่นักศึกษาอย่าลืมกลับไปทบทวนเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ และกลับมาพบกับครูออยได้ใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ